สวัสดีครับวันนี้มาชิงแวนการ์ดภาค วี กันดีกว่า เป็นการแข่งขันประจำสัปดาห์ที่ร้านการ์ตูนพี่พงศ์นะครับ วันนี้แข่งที่สาขาหนึ่งสัปดาห์หน้าก็แข่งที่สาขาหนึ่งเราจะแข่งกันทุกวันเสาร์นะครับ อ่าเริ่มจากทางขวาอีกแล้ว
สวัสดีครับ
ไอจีโน่หน้าคุ้นๆเว้ยเฮ้ยกี้บัดดี้มึงชิงมาเนี่ย
ครับ ครับ
แต่ไปดูเองไม่รู้ผลเป็นไงนะเอาอะไรมาเล่น
เกตนี้ครับ
เกตเนนะภาควีเกตเนนี่ครับเจอกับพี่กิตครับกลับมาใหม่ครับใช้ไรกว่าเดิมเล่นอะไรครับ
เกียนเน่ครับ
เอื้อเพแปดแปดมึงเล่นเด็กเดียวกัน ชิงด้วยกัน
มิลเลอร์แมป
อ่ะงั้นอยู่ที่ฝีมือแล้วงานนี้มา เดี๋ยวเล่นตาเดียวรู้เรื่องนะครับพี่จะให้ คนชนะลงก่อน
เอาเอาตัดสองใบพี่กิต
อ่ะ เอาตัดกันไป
ผมกี่ใบครับ ตัดที จดเลย
เราจะให้โยนลูกเต๋าดีกว่าคนชนะเล่นก่อน อ่ะใครอยากจะโยนก่อน
นะพี่ยอม
สามครับ สี่ครับไม่เฉือนครับเฉือน อ่าทางขวานะครับจีโน่เกตเนจะลงก่อนพิกิตเจเนเกตเนเหมือนกันทุย
เก็บสาม
สองครับ
เราจะบอกก่อนครับคนเด็กใหม่ๆน้องๆใหม่ๆจะรู้จักพิกิตทางซ้ายมือนะครับเมื่อก่อนพิกิตเขาชิงบ่อยแชมป์บ่อยเหมือนกันนะ หลังจากหายไปนานเนี่ยไปร่ำไปเรียนวิชามา
ผมเอาสองใบครับ
วันนี้ก็เลยพี่กิตเลยซื้อพี่วันนี้พี่กิตเพิ่งซื้อสี่กล่องจัดเด็ก
ผมกี่ใบดีครับ ห้าใบ ห้าใบ
แล้วก็เล่นเลย
โอเคเริ่มแล้วครับ
จอมมารกับ พี่ต้าอะไรก็ล่วงไปหมด เดี๋ยวนี้พวกนี้อ่อนอ่อน
ได้
ไม่เข้าแชมป์ไม่เข้าชิงอะไรกันแล้วอ่อนจริง
เดี๋ยวสมิง
จี เอส ซิ
แล้วอืม ตีครับ
โจมตี แฮมทาโร่น้อย กาดครับ โจมตี
แล้วฟังครับ
แฮมทาโร่น้อย
จบเทิร์นสกิลโซบ้านหนึ่งเอานี้เข้าโซ หาเกียร์สอง
ได้ครับ
ถ้าตีฮิตอะเหรอ
เมื่อจบเทิร์น
เมื่อจบเทิร์น
อ๋อมาจบเธอเลยเหรออ๋อ ขึ้นมือ แฮมทาโร่น้อยขึ้นมือ
ไม่
การันตีเกรดสอง
กระจริงไอ้ตาวบ่นไอ้ปาวโดนตบมาเว้ย
ผ่านเนาะ
สองคนนี้แหละ
ตาวโดนแฮมทาโร่น้อยตบมาใช่ไหมตาว
สองคนเนี้ยสองคนเนี้ย
มีแล้ว
ใครก็ได้มาเจอกับผมเลยเอาป่าครับตบโดนตบมาครับ อือหือข้างบนหลังคาเจอ หนุมานขย่มวานอนขย่มตอเข้ามา
หมื่นสี่มาครับ
หมื่นสี่
เฮ้ย
อ่าไม่ไม่
หมื่นห้า
เอาครับ
เฮ้ยหนุมานก็ต้องขย่มตอดิ
ผ่าน
เทิร์นดอก โอ้ยอะไรวะเนี่ย ซื้อวันหนึ่งชึบเทคกับมอน เป็น อ่าทิกเกอร์บวกห้าบวกขี
โอเค
โบกี้เนี่ย
บวกคลิ
ถึงเห่าคือขี้
โอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้
อ๋อเกียร์สามมันเยอะนี่เกิน
ทำไมเป็นอย่างนั้น
ส่วนพี่กิจไม่มีเกียร์สามอ่ะหลอกหลอก หลอก
ผมว่า
ยี่สิบเจ็ดสองทีครับ
โนการครับ
สองคีนะเกต
โอ้ย ได้
สองคีนะเกต
ไม่เจอ
อยู่พลังแวนครับ
ไม่ได้
มือกี่ใบครับ
สองสี่ห้า
ที่ตัวนี้ครับ โอเคผ่านเลย
อ่าขี้แพ้อย่าคุยกันดิ
จริงสิ
ประจำเลยเดทมึงเนี่ย
อ่าได้เลย
เฮ้ยจริงๆเหรอเอาพี่พูดเล่นนะเนี่ย เอาจริงดิ
จริง
อุ้ยเจอด้วย
เอาไม่มีเกียร์สามจริงด้วย
มือมีหกใบนะ
Yes
ไม่ชอบอย่างนี้ ตรงไหนวะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันดวงไหนวะ
อันนี้นี่หว่า
อ๋อนี่นี่เอง
ทิ้งสอง เขียบ
ทิ้งสอง คิด
ตึ๊บ
สกิลทำงาน
อืม
ทิ้งมือสองใบ
ในโซต้องมีแฮมเนาะใช่ไหมสองใบครบ
ใช่
โอเค
แฮมทาโร่น้อยคอยรัก
ทิ้งอีกสอง
เหลือแตกแน่นอน อ่ะเลย
โอเค
จบไป
หนึ่ง Excel
อือหือ ปึ๊บ
เอาลงหลังแซงก่อนเว้ย
เสือหนึ่งกับสองใช่ไหม
อืมใช่ใช่ใช่
อือหือ วางบน Excel ไม่วางนะครับ
อืมพวกนี้พวกนี้มันต้องคอเลยหรือเปล่าไอแฮม
เอาวางบน Excel
มันต้องคอเลยหรือเปล่า
สอง
อ๋อคอก่อนขึ้นมือใช่ป่ะ
ใช่ครับมันมันต้องลงเล็กอะ
อ่าโอเคโอเค พอไหน
มีหก
yes อืมฮึ
อ่ะเปลี่ยนซะเลย
วัด วัดเลยเหรอ
วัดไปทางไหนแล้วครับงานเนี้ยวัดไปทางไหน วัดไปทางไหน
หนึ่งสองตีไปครับ
เอออยากจะรู้ว่าวัดไปทางไหน เตาถือข้างนู้นเลยเตา
ตี
เออข้างไว้คนละข้างเว้ย
หนึ่งสอง พีจี
อืม
ไอ้ชอ
ฟอนต์โอ้ย
โอ้โหย
โอเค
ก็แค่ฟอนต์เถอะ
สองหมื่นสี่เดียวกัน
เออ
สี่ ข้างเนี้ยสองเก้าสองเก้า เลยแล้วจะเทคเลย
ไม่น่าตีเลยนะน่าเอาฟอนต์เลย ใครจะไปรู้ ได้ข่าวว่ารอบที่แล้วได้สองฟอนต์ติดใช่ป่ะไอ้สองรอบก่อน
ฮิวทิกเกอร์วันแก
เอาฮิวครับ
ข้างแวน กายสองสอง
มือกี่ใบ
สามไป
อืม
สองหมื่นเก้าตีไปเข้าบ้านหนึ่ง
อืม ยานามอนยานามอนยานามอน
ปึ๊บทิก
สวย บูได้
ห้าพันห้าพัน
ได้ เป็น
เข้าบ้านหนึ่งขึ้นมา
อ๋อ
นี้ สามเก้าสามสี่
อืมเข้า
ผ่าน
เข้าต่อ Excel มน ท็อปสี่ขอสาม
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มันเล่นคล้ายกันเลยไว้คู่นี้
ตัดให้หน่อยฮะ แล้วก็โมอีกรอบ ท็อปสี่ขอสาม อืมไงดี
แฮมทาโร่จะครองโลกครับตอนนี้
สิบสองแวน
โนกา
อ้าว ฟอนต์คืนเบา
โอ้ย
อย่าบอกนะว่าไอ้ฟอนต์เนี่ย
เฮ้ย รอดอ่ะ
ฟอนต์นี่ protect ทุกตัวเลยนะบอกก่อนนะ
เก้าพัน
หนึ่ง สองสามสี่สี่ไป ผ่านครับ
อืมอันนี้ตีแวนบาร์หนึ่ง โมหนึ่ง นอร์มอนจวนหนึ่ง อ่าสิบเจ็ดแวนการ์ด
นายไม่มีทิกเอาแล้วมึง
อืม เอาคนนี้ก่อน สิบแปดแวนฮิตโซบัสจั่ว คนนี้ตีแวนบาร์หนึ่งโม่ นอร์มอนจวน อ่าสิบเก้า อืมโอเคผ่าน
การกลับมาของสุภกิจ อจกกิจ
ตาย ตาย ตายแน่นอน
มึงหรือมัน
ผมนี่แหละตาย
เอาละ
ตีมือสอง
หนึ่งสอง
ตีกันง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
เออเช็คดรอปนะฮะ อืมใส่คีไหมนะ
เปลี่ยนมาใบหนึ่ง
เฮ้ย
นี่หลอกเปล่าวะ
รอก่อน
พี่หลอกผมเปล่า เกิด
อ่ะกลัวให้ก่อนให้ก่อน กลัวกลัวพี่เจี๊ยบ ได้ไหม
ก็
เงียบกริบ
โอเค
ได้อะไรนะ
ดอครับ
อ๋อดอพลังไหน
มือมีกี่ใบ
มือมีสี่
ได้ไหม
ได้
ตีมัน
ตีอะไรครับ
ตีแวน
ตีมันหนึ่งหมื่นเก้า
โอเค อ่า
เข้าบ้าน
โม นอร์มันจน สิบเก้า
เข้าบ้านหนึ่งเป็นอืม
ปล่อยเลยโอ้ยไม่ใช่
เอามือออกหน่อยเลยจิโน่บังเขา
สองสองครับ
สองสอง
บังพิกิต
สองเจ็ด
มีสี่ตีแล้ว
หมื่นสี่ อืม การหมื่น
หนึ่งห้าตีเลย
หมื่นห้า เคปล่อยตาย
อ่าน
เทิร์นดอ
สกิล
เอาโอเค หมดหรือเปล่า
เช็ค ชื่อ โอเคผ่าน
โอเคเทิร์นดอ มือ
เปิดไว้
สิบสองแหวน
อีใส่ฟอนต์บอกว่า
เฮ้ย
ถามกลับเว้ยถามกลับใส่ฟอนต์ป่ะ
ขี้แปดพี่ขี้แปด
เฮ้ยคลิกเปลี่ยนเลย
เออขี้แปดเลยปล่อยว่า
ขอเช็คก่อนนะเช็คความชัวร์
อ่ะได้อ่ะได้ได้ได้
ไม่รู้หลอกกันเปล่าคู่นี้
เฮ้ยเซคิวะจริง
เฮ้ยทำไมมือผมน้อยวะ
สี่ใบ เซฟเซฟเซฟดีไหมเนี่ย
เรียบสมองประลองข้อมือ
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ สี่ สองได้
เฮ้ย
ดอจัวก่อน อืม
เอาเว้ยมันเว้ย
พลังแวนเลย
เฮ้ย
เอ้ย
โอ้โหย
แม่งเอ้ย
เฮ้ยเสียวเสียววืบเลยทั้งคู่เลยว่ามันเว้ย
อ่าเก้าพันตี
เตรียมตะเลอร์
สิบหกตี
หนึ่ง
ไม่ให้ครับ
นี่ตีบ้านหนึ่งโม ทิกเกอร์ อ่าทิกก่อนฮะ เลือกเลกัดดีทายหนึ่งใบ ดีทายเป็นคนนี้ แล้วก็ สามใบบวกห้าพัน
ผม
จิ้มจิ้มจิ้มโอเค เจ็บ อ่า เทคคนนี้บ้านหนึ่ง ยี่สิบสาม
อืมเกลียดตัวนี้เหลือเกินนะรู้สึก
อ่ะผ่านเลยครับ หกไป
อุ้ยมือบังไม่รู้เรื่องเลย
กี่ใบ อืมหนึ่งหนึ่งปึ๊บปึ๊บหนึ่งสองปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โอเค
มันจั่วยังวะเนี่ย จั่วยังกิจ
จอ
เอาจั่วแล้วใช่ไหม ปุ๊บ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 อะไรมันวะ
แห่เลยแห่เลยพี่
ปุ๊บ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 มันแห่อยู่แล้วไม่ต้องห่วง
อืม
ไม่ต้องไปท้ามันหรอก
แห่เลยพี่แห่เลย
มือกี่ใบนะหกใบ
หกใบ
หกไปกันได้หกเว็บอะเนี่ย
เยส
ไป โอ้แพ้อยู่แล้วจัดไป
เนี่ยอะไรบอกว่าอะไรนะ
แพ้อยู่แล้วแพ้อยู่แล้ว
เองแพ้อยู่แล้วอ่ะกิจมึงอย่าเวอร์ยังไม่ได้จะเช็คเลย
ไม่จริงไม่จริง
ขอเช็คดูก่อนได้ได้อะไร อืมเป็นไงเล่า แห่แล้วเนี่ยงานเนี้ย
เบฟ มีหกใบ
อืม
หมดเลยแพ้อยู่แล้ว
โอเค เฮ้ย
ตีมือสอง
เออเพื่อเป็นฟงเป็นฟอนต์ลุยเลย
ฟอนฟอน
เอามันเว้ยหมดมือเว้ย
สองได้
สองได้
มา
ก่อน
เฮ้ย
ไอ้
ดอพอ
เฮ
โอ้โหเล่นงี้เลยเหรอ
้ย ตายครับตาย
โอ้โหเช็คฟอนต์โอ้โหแม่งสุดตีนจริงๆโอ้โ
นี่มัน
นี่มันพลัง
ห
ไซโคเรีย
อ่ะเกเนเจอเกเนตบมือหน่อยนี่แบบเหนื่อยอ่อนเหลือไม่กี่คนเหนื่อยอ่อนเออ อ้าวพี่กิตกลับมาแชมป์เฉยเลยเว้ย
ครับ
เมื่อกี้เพิ่งซื้อเลยว่ะเด็กเนี่ย
ใช่ครับ
เพิ่งซื้อสี่กล่องเลยอะจัดสดเลยเมื่อกี้นี่โอ้โหมันร้ายกาจจริงๆเลยแหมต้องยอมรับเลยเอาไปแล้วครับบ๊ายบายหน่อยแล้วบ๊ายบาย